ไม่ว่าจะเจอความสุขหรือว่าจะเจอความทุกข์อยากให้ท่านรู้จักกับทฤษฎีเลขสามเรื่องความรู้สึกครับ ไม่ว่าเราเนี่ยจะเกิดความรู้สึกอะไรก็ตามในชีวิตดีใจเสียใจสุขทุกข์เศร้าไม่ว่าจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบเนี่ยมันจะ หายไป ในสาม สามนาทีสามชั่วโมงสามวันสามเดือนสามปี สามสิบปีขึ้นอยู่กับว่าความรู้สึกนั้นน่ะมันเล็กหรือมันใหญ่แค่ไหนตอนลูกผมยังเล็กเนี่ยผมก็นึกภาพเลยผมซื้อของเล่นไปให้ชิ้นหนึ่งผมก็นึกภาพว่าเขาเนี่ยจะต้องดีใจตื่นเต้นได้ของเล่นที่อยากได้เขาก็โอ้ยดีใจของเล่นมันก็เป็นภาพที่ที่ที่ผมคิดนั่นแหละมันก็เป็นอย่างนั้นจริงแล้วเขาก็เล่นของเล่นอยู่นั้นครับประมาณ ไม่ถึงสามสิบนาทีพอโตขึ้นมาครับผมซื้อของขวัญวันเกิดให้ก็คือ snakeboard snakeboard เนี่ยมันจะคล้ายๆกับสเก็ตบอร์ดก็คือมีกระดานและมีล้อแล้วก็ไถไถไถไป แน่นอนตื่นเต้นมีความสุขหัดเล่นกับมันเล่นอยู่กับมันได้นานสามเดือน <laughs> ทีนี้มาดูตัวเองบ้างยกตัวอย่างตอนเรียนจบมัธยมต้นเลยครับผมตั้งใจจะไปสอบเรียนต่อปวชที่พระจอมเกล้าพระนครเหนืออยากเข้าสถาบันนี้มาก สอบไม่ติดแต่ผมมาติดที่อีกสถาบันหนึ่งฝั่งตรงข้ามราชมงคลพระนครเหนือปวช ผมคิดแว็บแรกว่าเดี๋ยวเรียนที่นี่หนึ่งปี แล้วเดี๋ยวจะสอบใหม่แต่พอไปเรียนเรียนไปได้สามเดือนผมเลิกความคิดที่จะไปสอบใหม่ที่นี่แล้วผมพอเรียนจบปวชไปผมก็จะไปสอบพระจอมเกล้าพระนครเหนือใหม่เพื่อจะเข้าระดับปริญญาตรีผมก็สอบไม่ติดอีกแต่ผมไปติดที่ราชมงคลเทคนิคกรุงเทพไม่เป็นไรเรียนไปก่อนแล้วเดี๋ยว ปีหน้าจะมาสอบใหม่จะเอาให้ได้เลยแต่พอเรียนเทคนิคกรุงเทพไปได้สักสามเดือนโหผมมีความสุขกับเพื่อนใหม่มีความสุขกับรุ่นพี่เพื่อนๆที่นี่กับอาจารย์กับสถาบันนี้ ผมลืมความคิดไปแล้ว ที่จะไปสอบพระจอมเกล้าพระนครเหนือมันเป็นความทุกข์มันเป็นมันเป็นความทุกข์ที่ หลุมไม่ได้ใหญ่มากนะครับมันเป็นหลุมเล็กๆนะครับมันก็เลยกลับขึ้นมาได้เนี่ยปกติก็ใช้เวลาประมาณสักสามเดือนไอ้เรื่องของ ทฤษฎีนี้เนี่ยมันนำมาใช้ได้กับทั้งสองมุมก็คือมุมที่เป็นเรื่องบวกกับมุมของทางด้านมุมลบเช่นตอนผมขับรถป้ายแดงซื้อรถป้ายแดงผมนึกภาพว่าโอ้โหซื้อรถป้ายแดงเนี่ยผมจะมีความสุขในการขับรถป้ายแดงมากๆแล้วผมก็มีความสุขจริงๆนะครับ แต่ผมก็มีความสุขกับมันประมาณสามเดือนเท่านั้นแหละเราก็ชินแล้วจากเชิงบวกครับมันก็เข้าสู่โหมดปกติก็งั้นงั้นแหละก็ไปได้เรื่อยๆแต่ขนาดที่มันสูงนั้นตอนที่ผมสร้างบ้านใหม่ที่ออกแบบเองโอ้โหมันใหญ่กว่ารถครับผมก็จะมีความรู้สึกอย่างนั้นนะประมาณสามปีไม่เกินสามปีเราก็จะเริ่มชินกับวิวเดิมๆในบ้านของเราไอ้ความรู้สึกอิ่มเอิมความสุขอะไรจริง จริงๆแล้วมันก็ค่อยๆกลับมาสู่ปกติ ความรู้สึกด้านบวกตรงนี้ ผมไม่ได้ห่วงแต่ผมนะครับอยากจะมาแชร์อยากจะมาแนะนำกับคนที่ โหมดปกติ แล้วก็ตกลงไปในหลุมด้านลบของความรู้สึกซะมากกว่าขอให้ท่านนะครับอดทนอยู่กับมันให้ได้ให้มันผ่านไปให้ได้ท่านอดทนให้ผ่านไปได้สามถ้าสามวันยังไม่หายสามเดือนสามปี ผมเองเนี่ยครับเจอเรื่อง ที่มันกระทบความรู้สึกมากๆกับตัวเองซึ่งมันใหญ่กว่าใหญ่มากกว่าที่เราจะใช้เวลาเยียวยามันแค่สามเดือนน่ะมันใหญ่มากกระทบความรู้สึกเรามากในเชิงลบอะครับดาร์กลงไปแย่มากอะไรต่างๆตรงเนี้ย แต่ก็ทนอดทน แต่พอมันผ่านไปได้ประมาณสักสามปี ผมค่อยๆรู้สึกว่าเฮ้ย เออผมอยู่กับมันได้นี่นะเราชินเราชินอยู่กับเรื่องนี้ได้เรายอมรับมันแล้วเราก็มีกลับมามีความสุขได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับผมรู้สึกว่า มันเป็นแบบนี้จริงๆนะแล้วมันเกิดขึ้นกับตัวเองก่อนที่ผมจะได้ฟังเรื่องทฤษฎีเลขสามพอได้ฟังทฤษฎีเลขสามจากเพื่อนผมเนี่ยเฮ้ย ใช่เลย <laughs> เบอร์มันเป็นเรื่องใหญ่ไงมันเลยสามปีสามปีเยียวยา ยอมรับมันก่อนอย่างแรกต้องยอมรับมันให้ได้ก่อนทนให้ได้ครับผ่านไป สามเดือนสามปี แล้วท่านจะกลับมาโหมดที่ปกติและท่านจะมีความสุขอยากให้ทุกท่านมีความสุขในทุกสถานการณ์ขอบคุณครับ